เนื้อแกะเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่นิยมนำมาเป็นส่วนประกอบหลักของอาหารสุนัข เพราะแกะเป็นเนื้อสัตว์ที่มีโปรตีนสูง แต่มีไขมันและคอเลสเตอรอลต่ำจึงไม่ทำให้มีปัญหาเรื่องน้ำหนักส่วนเกินหรือโรคอ้วนในสุนัข อีกทั้งยังอุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุสูง ที่สำคัญคือเนื้อแกะมีโปรตีนที่ย่อยง่ายกว่าเพราะมีเลซิตินที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพของระบบการย่อยอาหาร จึงดีต่อสุนัขที่แพ้อาหารง่ายหรือมีปัญหาเรื่องระบบการย่อยและลำไส้ ปัจจุบันมีอาหารสูตรเนื้อแกะจำหน่ายกันอยู่มากมาย อย่างไรก็ตามการเลือกอาหารสูตรเนื้อแกะนั้นไม่ใช่เพียงแค่ดูชื่อสูตรบนผลิตภัณฑ์เท่านั้น แต่ยังมีส่วนประกอบอีกหลายปัจจัยที่ต้องพิจารณาร่วมด้วย ดังนั้นใครที่อยากจะหันมาใช้อาหารสูตรนี้นั้น เราขอแนะนำบทความนี้เลยโดยจะมีทั้งวิธีการเลือกอาหารสุนัขเนื้อแกะที่เจ้าของควรทราบพร้อมคำแนะนำจากสัตวแพทย์โดยเฉพาะ และยังมี เจ็ด อันดับอาหารสุนัขเนื้อแกะมาให้ทุกคนได้เลือกกันอีกด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์แรกในรายการของเราคือ Lamb and Rice Recipe Dog Day มาที่อันดับหนึ่งเลย อาหารจาก Dog Day ที่ใช้วัตถุดิบหลักจากเนื้อแกะพรีเมียม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศออสเตรเลียอุดมด้วยโปรตีนและวิตามินสูงจากเนื้อแกะช่วยในการสร้างกล้ามเนื้อและพัฒนาระบบสมอง มีสารอินูลินที่ส่งเสริมระบบการย่อยและดูดซึมสารอาหารได้รวดเร็ว ปราศจากข้าวโพดและกลูเตนจึงไม่ก่อให้เกิดการแพ้ง่าย แต่มีคาร์โบไฮเดรตสูงจากข้าวหอมมะลิแทน เพิ่มความโดดเด่นด้วยส่วนผสมของน้ำมันปลาทะเลจากนอร์เวย์ที่มีโอเมก้า สาม และ หก สูงช่วยในการบำรุงเส้นขนและผิวหนังให้แข็งแรง ทั้งยังมีสารสกัดยักษ์ค่าที่ช่วยขจัดเชื้อโรคในลำไส้ทำให้ลดกลิ่นมูลของน้องหมาได้ดี นอกจากนี้ยังมีไขมันต่ำจึงไม่ทำให้เกิดปัญหาน้ำหนักส่วนเกิน แต่มีกลิ่นหอมของเนื้อแกะที่ดึงดูดใจช่วยกระตุ้นความอยากอาหารให้น้องหมาได้เป็นอย่างดี ผลิตภัณฑ์ที่สองในรายการของเราคือ Indoor and Sensitive Skin Buzz อาหารสูตร Hypoallergenic Hypoallergenic ที่ช่วยลดอาการแพ้และการอักเสบของผิวหนัง ผลิตจากเนื้อแกะแท้คุณภาพเยี่ยมจากประเทศออสเตรเลียที่มีรสชาติอร่อยและยังอุดมด้วยโปรตีนสูง ย่อยง่ายโดยไม่ผสมเนื้อสัตว์อื่นเจือปน อีกทั้งยังเป็นสูตรที่ปราศจากข้าวโพดและถั่วเหลืองด้วย ตัวนี้จะมีคาร์โบไฮเดรตสูงจากข้าว ซึ่งถ้าหากน้องหมาไม่แพ้ข้าวก็เหมาะมากเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีส่วนผสมของสารสกัดโรสแมรี่ที่ช่วยผ่อนคลายและยังมีวิตามินสูงเพื่อยืดอายุของเซลล์ในร่างกายให้มีประสิทธิภาพ มีวิตามินหลากหลายชนิดที่มีสารต้านอนุมูลอิสระจากธรรมชาติจึงช่วยเสริมภูมิคุ้มกันร่างกายให้แข็งแรงขึ้น เสริมด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม และ หก จากเนื้อแกะที่ช่วยบำรุงผิวหนังและเส้นขนให้แข็งแรงขึ้นอีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Lamb and Rice SmartHeart Gold ใครที่มีลูกสุนัขตัวน้อยที่แพ้ง่ายมาทางนี้เลย อาหารจาก Smart Heart ที่มีวัตถุดิบหลักจากเนื้อแกะช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กล้ามเนื้อของลูกสุนัขในวัยเจริญเติบโต ทั้งยังมีโอเมก้า สาม และ หก ในการบำรุงเส้นขนและผิวหนังที่แพ้ง่ายให้แข็งแรงขึ้น ที่สำคัญคือมีกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันของลูกสุนัขให้แข็งแรงหลับจากหย่านมแม่อีกด้วย จุดเด่นอีกข้อคือมีสาร อี พี เอ และ ดี เอช เอ จากน้ำมันปลาทะเลที่สูงกว่าปกติถึงสองเท่าจึงช่วยพัฒนาระบบสมองให้สุนัขวัยเด็กได้ดี พร้อมด้วยแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูงในการบำรุงกระดูกและฟัน เป็นสูตรที่ปราศจากเนื้อไก่ข้าวโพดและถั่วเหลืองที่ก่อให้เกิดการแพ้ง่าย แต่มีแหล่งพลังงานคาร์โบไฮเดรตสูงจากข้าวเจ้าถี่ย่อยง่ายและดูดซึมง่ายกว่าทดแทน ผลิตภัณฑ์ต่อไปคือ Healthy Joy Buzz หากน้องหมาของคุณมีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อต่อ เราแนะนำตัวนี้เลย อาหารจากบัสที่อุดมด้วยโปรตีนและวิตามินสูงจากเนื้อแกะออสเตรเลียที่มีคุณภาพช่วยเสริมสร้างกล้ามเนื้อและพัฒนาระบบสมองให้แข็งแรง ทั้งยังมีสารเลซิตินที่เพิ่มประสิทธิภาพของระบบย่อยอาหารและช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดอีกด้วย ความพิเศษของสูตรนี้คือมีสารกลูโคซามินและคอนดรอยตินที่ช่วยรักษาน้ำในกระดูกอ่อน จึงลดความเสี่ยงในการเกิดโรคข้อเสื่อมในสุนัขได้ดี พร้อมด้วยแคลเซียมไปคอยบำรุงกระดูกให้แข็งแรงและพัฒนาการเคลื่อนไหวในสุนัขที่มีปัญหาเรื่องกระดูกและข้อต่อได้ดี เสริมด้วยสารสกัดโรสแมรี่ที่ช่วยคลายเครียดและยืดอายุของเซลล์ในร่างกายให้ยาวนานขึ้น ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Holistic Lamb and Amp Brown Rice เอ เอ็น เอฟ อาหารสูตร Holistic เหมาะสำหรับน้องหมาที่แพ้ง่ายโดยเฉพาะ มีโปรตีนจากเนื้อแกะป่นข้าวกล้องและไข่ที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ มีเลซิตินที่ช่วยเรื่องระบบการย่อยและดูดซึมสารอาหาร พร้อมด้วยโอเมก้า สาม และ หก จากน้ำมันรำข้าวและน้ำมันเมล็ดแฟลกจึงช่วยในการบำรุงผิวและเส้นขนของสุนัขแพ้ง่ายให้มีสุขภาพดี อุดมด้วยกากใยอาหารจากผักและผลไม้ เช่นบลูเบอร์รี่อบแห้ง แครอทอบแห้ง อีกทั้งยังมีส่วนผสมของโปรไบโอติกจึงดีต่อระบบย่อยอาหารและการขับถ่าย นอกจากนี้ยังเพิ่มเติมความพิเศษด้วยสมุนไพรหลายชนิด เช่นโรสแมรี่ แดนดิไลออน เปปเปอร์มินต์ช่วยให้น้องหมาผ่อนคลายแถมยังช่วยขจัดกลิ่นตัวและกลิ่นลมหายใจได้อีกด้วย ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ เก้า Care Lamb and Rice SmartHear Gold มาที่ผลิตภัณฑ์ตัวแรกจาก Smart Heart สูตรแกะเหมาะสำหรับสุนัขที่มีอาการแพ้โปรตีนจากสัตว์ใหญ่รวมทั้งเนื้อไก่ เป็นสูตรที่เน้นการฟื้นฟูบำรุงผิวหนังและเส้นขนโดยมีส่วนผสมของโอเมก้า สาม และ หก จากน้ำมันเมล็ดแฟลกน้ำมันดอกทานตะวันและกรดไขมัน ดี เอช เอ รวมทั้งยังช่วยพัฒนาระบบประสาทและสมอง มีเยื่อใยจากบีทเพาที่ดีต่อระบบการย่อย เพิ่มเติมประโยชน์จากสารกลูโคซามีนและคอนดรอยตินจากเนื้อแกะป่นที่ช่วยดูแลเรื่องข้อต่อให้แข็งแรงและยังมีแคลเซียมและฟอสฟอรัสที่ช่วยบำรุงกระดูกและฟัน นอกจากนี้ยังอุดมด้วยวิตามินอีและสารสกัดโรสแมรี่ที่ช่วยเสริมภูมิต้านทานตามธรรมชาติให้ร่างกาย แต่สูตรนี้มีส่วนผสมของถั่วเหลืองและข้าวซึ่งถ้าน้องหมาของคุณแพ้ก็ควรหลีกเลี่ยงค่ะ ผลิตภัณฑ์ต่อไปในรายการของเราคือ Adult All Breed Dog Joy อาหารสำหรับน้องหมาที่ต้องการบำรุงผิวหนังและเส้นขน รวมทั้งแพ้โปรตีนจากเนื้อสัตว์ใหญ่ ด้วยสูตรที่ใช้เนื้อแกะแท้ๆจึงอุดมด้วยคุณค่าของโปรตีนสูงในการเสริมสร้างการเจริญเติบโต และยังเต็มไปด้วยกรดไขมันโอเมก้า สาม และ หก ที่ช่วยบำรุงผิวหนังให้ชุ่มชื้นและมีเส้นขนที่เงางาม มีรสชาติอร่อยแปลกใหม่และกลิ่นของเนื้อแกะที่ช่วยกระตุ้นให้ทานอาหารได้มากขึ้น เพิ่มความโดดเด่นด้วยแมนแนนโอลิโกแซคคาไรด์หรือมอสที่เป็นสารพรีไบโอติกจากธรรมชาติจึงช่วยดูแลระบบทางเดินอาหารและลำไส้ ทั้งยังช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันของร่างกายให้แข็งแรงอีกด้วย นอกจากนี้ยังผสมสารสกัดยักษ์ค่าที่ช่วยปรับสมดุลในลำไส้ทำให้ลดกลิ่นมูลของน้องหมาได้อย่างดี แต่ตัวนี้มีส่วนผสมของธัญพืชหากน้องหมาของคุณแพ้ควรหลีกเลี่ยงค่ะ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด